คือนะ
ใครยังไม่เข้า Discord ใต้สะพานนะจะบอกให้ เธอจะพลาดอะไรหลายๆอย่างเลยนะจะบอกให้
นี่ที่ไหน อีกตัวนี้ใส่ นี่อีกตัวนี้ใส่
ค่าเข้าเท่าไหร่อ่ะลูกหมู อืมลูกหมูค่าเข้า Discord ใต้สะพานเท่าไหร่
ค่าเข้า เข้าฟร
เดี๋ยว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 จะฝากพ่อ
ี
อ๋อ
เอากล่องไปว่างก่อน
แต่อุ้มใจสัก400-500 อัน
เข้าฟรีแต่ออกเสียตังค์นะ
อ่า <laughs> อ้าวยังกล้องหน้าอยู่เว้ย นี่ ค่าเข้าฟรีส่งอุ้มใจสัก400-500 อันก็พอไม่เยอะมาก อืม
กะรวยเลยว่างั้น
เข้าไงอะ เข้าฟรีค่ะ อุ้มใจสัก400-500 อันพี่เนจิโกะไหวเปล่า
อืมมันฟรีตรงไหนวะ400-500
ถ้าไม่ไหว
อันอ่ะ
ก็อุ้มใจไงไม่ได้คิดตังค์ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวลดให้เหลือสัก200ก็ได้เออครึ่งเดียว
200เลยเหรอ
200 อันนะอุ้มใจ สวัสดีพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบยุบห้องไงเนี่ยพี่เจี๊ยบปิดห้อง
แกแหนไหนไหนแกจะทำแล้วก็ให้กดติดตามหมอโจโจ้ก็ได้นี่เป็นไงกูหาแดกตลอดเวลา กดติดตามหมอโจโจ้นะครับเดือน65 บาทครับเดี๋ยวดูดวงให้ครับ เดือนละครั้งครับ
เออ เดี๋ยวนะคะ นี่อย่าลืมตั้งพี่เจี๊ยบ
โอ้โห 65 บาท
ตั้งพี่เจี๊ยบเป็นแอดมินด้วยนะ
อะไร ไหนอ่ะ
นี่ไงข้างล่างเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
แสดงว่ายุบห้องนู้นแล้วใช่ไหมเนี่ย
อะไรไหมคะ
นี่เห็นไหมรูปที่ Energy เขาทำไว้ให้สวยปะ
กินยาค่ะ
สวยปะอันนี้รูป
그 리고
AI นะเนี่ย
and coming this year,
อืม ไปหาดู ได้ในห้องใต้สะพานนะคะ
my goal.
ยังไงก็ยุบมาทำบุญนี่แหละ เราทำบุญเนี่ย
พี่แอนนี่นะคะถามว่าเข้ายังไงคะ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้หลังบ้านนะจ๊ะ พี่แนนจะเกิดด้วยนะจ๊ะ อุ้มใจสัก400-500อุ้มนะจ๊ะพี่200ก็ได้จ้ะหรือ100เดียวก็ได้พี่
ของผม 50 พอพี่
อะไรวะ
ทักผมมาก็ได้
เฮ้ยทาง introvert ระวัง introvert คิดแพงนะ ไม่มีปัญหาเลยว่ะ ใครอยากเข้า Discord คะ Introvert นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยว Introvert ส่งลิงก์ให้นะคะ กดเข้าไปได้นะจ๊ะ
ไม่แล้วถ้าเกิดว่า
ถ้าบอก ทักแล้วบอกนะพี่
ไอ้พวกหัว UND ทั้งหมดเปิดให้กดติดตามนี่แม่งต่อยกันเละเลยนะแย่งกันชิบหายเลยนะ
ไม่พี่ไม่ต้องไปเปิดนะบอกเลยเพราะว่าพี่ทุ่มเทไม่มากพอ
โอ้โห
ต้อง พี่ต้องดู Discord นี้คือเจ้าของ Discord ทุ่มเทมากนะนั่งทำอีโมจิให้เพื่อนๆเนี่ย ถึงตีหนึ่งตีสองนะ
ใครอ่ะ
แล้วเนี่ยตั้งแต่เช้ามายังทำไม่เสร็จเลยเนี่ย
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ที่หายหายไปเนี่ย
ใครอ่ะ
ที่แบบเงียบๆหายไปเนี่ยไปนั่งทำอีโมจิเล่นนะเนี่ย
ใคร
เนี่ยข้างล่างนี่ไงเนี่ย
ใครอ่ะ ลูกหมูเหรอ
อืม นั่งทำอีโมจิ24 ชั่วโมงแล้วมั้ง
อะไร ทำนิดเดียวเองมันลงได้แค่50รูปเอง เซ็งว่ะเซิร์ฟเวอร์
ลูกหมูมันก็เตรียมไว้สำหรับทำให้คนติดตามมันนั่นแหละ มันเป็นแผนใช่ป่ะลูกหมู
ทำไมไม่ต้องกดติดตามหรอกแค่แบบอยากเข้ามา ส่งอุ้มใจสัก200 300อันก็พอแล้วไม่ต้องกดติดตามก็ได้
อืม
มันมีอะไรให้เล่นเยอะไงมันสนุกดีสำหรับคนทำแบบ พวกเนี้ยดูพี่เนจี้ดิ โพสต์เพียบเลยนะ
เออใช่ทำรูปยวนดีสวยมากจริง
อืม
เหรอ
รูปเอาไปทำรูปโปรไฟล์ได้เลยนะสวยมากหลายๆรูป
ผมจุ๊บมาแล้วรูปหนึ่งเดี๋ยวผมลงแป๊บหนึ่งผมออกไปเปลี่ยนรูปก่อนผมจุ๊บมาแล้วเรียบร้อย
ก็ เออเออแล้วก็ถ้าใครอยากแบบเอามีรูปการมินแคปไว้เยอะๆใช่ปะคะก็เอาไปรวมไว้ในห้องที่ลงรูปการมินนะคะ จะได้ไม่ต้องหนักเครื่องนะเวลาเราแคปรูปตรงโน้นตรงนี้มาก็เอาไว้รวมที่เดียวกัน แล้วก็มีคลิปวิดีโอถ้าใครอยากอัพคลิปก็ได้ค่ะแต่ว่ามันจำกัดไฟล์ ไม่เกิน10 เมก แล้วใครอยากด่าใครไม่อยากด่าข้างนอกไปด่าข้างในห้อง UND เลยค่ะ ใช่ ใช่อันนั้นเมื่อกี้รูป Energy ทำให้จ้ะ
พี่เจี๊ยบขึ้นมาพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบอยู่ไหน
นี่ไง
พี่สวัสดีนะครับ พี่เจี๊ยบขึ้นมาไม่เห็นพี่เจี๊ยบเลย
กดเข้าไปดู Discord หน่อยเดียวเด้งหลุดเลยโห อะไรบ้า
เดี๋ยวไปท้าใครไว้เนี่ย
อ๋อพี่เจี๊ยบขึ้นมาแล้ว
ซาม่าดีนี่คือใครวะ
พี่โจโจเปลี่ยน background ได้ไหมพี่ background ให้เป็น พี่ไม่ใช่สีดำอย่างเงี้ย
เราก็ไป
พี่เปลี่ยนเป็นไหม
ทำไมอ่ะ ไม่เอาอ่ะมันไอ้นี่มันลายตา
เปลี่ยนสีมั้งพี่สี ไม่ร้ายอันอื่นมันก็ไม่ร้ายนะพี่ใครวะเนี่ย UND คือใครเอ่ย รับก่อน introvert อ๋อเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูป
ก็ตาย อันนี้พี่เอเนจีทำให้
อ๋อ จ้าบเลย
มีของพี่เอชานด้วย
ทั้งหมดทั้งความเคารพคนจัตวายะนะครับ คนจัตวายะนะครับ
เอกตัวที่จัตวาเดี๋ยวมันจะคิดว่าผมถ่ายเดี๋ยวผมคิดว่าผมขับรถผิด
อ่า